ท่าน
ถ้าเอกสารไม่พร้อมมายื่นก็ไม่ได้
ท่านต้องมาก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะมาจับสลากค่ะ พอจับสลากแล้วค่อยยื่นเอกสารทีหลังนะคะ ตอนนี้มันต้องเข้าสู่กระบวนการแต่ถ้าไม่มาตรงนี้ก็คือถือว่าผู้สมัครที่อยู่ตรงนี้เขาจะจับสลากของเขาเองนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าคุณสมบัติเราเนี่ยครบนะคะแล้วก็คือเราก็ได้มีการ ทำ หนังสือนะคะสอบถามเข้ามาโดยตลอดนะคะค่ะเพราะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทะเบียนบ้านนะคะเราก็คงไม่สามารถที่จะไปในหน่วยงานอื่นได้เราก็ต้องไปขอค่าที่อำเภอค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คืออย่างที่ทราบค่ะไม่ว่าจะเป็นวิกิพีเดียอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือ1ปีก็คือมี365วันนะคะตามที่ผลมั่นใจนะคะว่าคือครบคุณสมบัติค่ะ นะคะว่าได้มีหนังสือกลับมานะคะพร้อมทั้งแนบตัวพระราชบัญญัตินะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยคือในฐานะที่เป็นประชาชนนะคะคือเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราย้ายเข้ามาในทะเบียนบ้านวันที่ 8 พฤศจิกา 2562 นะคะจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกา 2563 เนี่ยนะคะซึ่งนับวันแล้วเนี่ยนะคะเราอยู่ครบ 365 วันนะคะ
ไม่ค่ะสวยๆ
อบต.ตอบได้ไหมทำไมช้าจัง